15บนเขาเขียวอะเหรอ
ใช่15 นาทีเพราะว่าโลที่3นะ อีก2โลไม่นับ
อ๋อ แล้วเขาใหญ่เราขึ้นกี่นาทีดี
เรื่อยๆพี่
เห็นว่ากูถ่ายไว้สินะ
เอาละโอ้พี่ เรามันโชว์เขาธรรมชาติ
ตัวเขาธรรมชาติครับ เอ้า เหนื่อยเลยยังไม่ทันไรแล้วเว้ย <coughs> เวลามา ไก่เปาเนี่ยครับพี่เอกอ่ะ ก็ไม่ค่อยชอบไปวอร์ม ข้างนอกนะชอบขึ้นเลย ก็คือแบบ พอขึ้นปุ๊บมันก็ไต่เลยครับ มันก็เหนื่อยอ่ะ ไม่รู้จะรีบไปไหน
ทำไมทิ้งพี่เอกผมได้ไงเนี่ย
ฮะ
นะ
เองนั่นแหละ สวัสดีครับ
ถึงแล้วนี่
เฮ้ย ป้อมยาม
14นี่14แบบไม่เล่นก็โอเคแล้วพี่ใช่ปะ ได้ไหม
จะได้นะ
เฟรมที่ฝั่งไม้ได้ป่าวะ
นี่ครับวันนี้เจอน้องเฟรมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเฟรมขึ้นมา
เฟรม ธนาคารกับเปาสหกรณ์
ซ้อม
เปาสากรเนี่ย
อันนี้พี่เปาที่เปาจะทำเท่าไหร่นะ
น้องขี่เท่าไหร่17เหรอ จับตาดู
จับ
17 นาที3 โล segment กูกำหนดเอง
นี่เราเจอน้องเฟรมโดยบังเอิญนะครับ
ครับผม
เฟรมมาซ้อม วันนี้ต้องซ้อมยังไงนะฮะ
วันนี้ก็ warm นิดหน่อยครับแล้วก็โฟกัสเขาเขียวหนึ่งรอบครับ
โอแก๊สเขาเขียวหนึ่งรอบนะครับ
หาว่า
เดี๋ยวพาพี่สุ่มทำ PR ครับวันนี้
นี่ครับ
พี่เปาทำ PR เนี่ย
ก็
PR เดิมที่15นะ
ถึงไหนครับพี่
2 โลแรก
เฮ้ย
เดี๋ยวมาลองดูครับว่าผมพี่เอกพี่ออดแล้วก็เปาครับ จะสภาพเป็นยังไงนะครับ
เอายังไง
เฮ้ยเฮียมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
แป๊บนึงครับ
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลยเหรอ
เปิดก่อนเลย
เปาเนี่ยมึงยิงหนีไปก่อนเลย
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย ไปมาคนเดียว
ที่เคยเจอหนึ่งลุมห้าป่ะ
โอเคเดี๋ยว เฟรมแซงไปแล้วก็ พยายามตามนะครับ
ไปครับผม
โอ้ย1 นาที ได้เท่านี้ครับ เฮ้ย ไม่น่าเลยเรา เสียแรง ใช้แรงโดย เปล่าประโยชน์ ตอนนี้ผมปั่น 14 นาทีละ ถ้าเฟรม ล่าสุดขึ้นเขาเขียว 17 นาทีก็ ใกล้จะถึงละ ผมยัง อยู่ตรงนี้อยู่เลย23 นาทีแล้ว ไม่ถึงไหนเลย จะบ้าตาย เรียบร้อย
ยังจะกล้าพูดอีกเหรอ
ไม่ไม่ทัน
ผมขึ้นก่อนเฟรมไล่ผมไม่ทัน
พี่เปาขึ้นก่อน
เฟรมมันลงไปข้างล่างใหม่
เฟรม สรุปเฟรมกี่นาทีครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ประมาณ18ต้นๆครับ
18ต้น
ใช่ใช่
ผมน่าจะ20
ผมประมาณ27ครึ่ง ตอนดูเวลา15เลยเว้ย วันนี้เฟรมใกล้จะถึงละ <laughs> กู ยังไม่ถึงศาลเจ้าเลย
วันนั้นคุยกับคนตั้งแกบอกว่าเนี่ย2 นาทีท้ายวุ้นมันกดอยู่420
โอ้โห
ใช่ใช่วันนั้น
ผมลอง3
2 นาที
วิ กูดาวลงเลย
วันนั้นเฟรมมาปล่อยลากพี่วุฒิมาปล่อยตรงศาลแดง แล้วแกก็ยกไปเลย400 กว่า
มันยกยังไง
ตั้งแต่ศาลนะ
ตั้งแต่ศาลถึงนี่
โอ้
ไม่ไอ้วันที่ทำนี่คือ
2 นาที
ปั่นจากเขาใหญ่ด้วย
วันที่ทำนี่มาจอดตรงประมาณ
อ๋อ
ด่านตะแบกครับประมาณ8
อ่า
โลก่อนจะถึงที่เฟรมจอดรถแล้วก็
อ๋อ
warm ไปถึงอุทยานแล้วก็วนมาขึ้นเลย
ต้องวอร์มเลยเนาะ
ไม่เมื่อกี้อ่ะถ้าไม่ปล่อยอ่ะไม่ปล่อยพี่ก็ได้16ครับผมแล้ว เมื่อกี้ได้16 16 8
ที่จริงถ้าผมไม่ขึ้นเขาใหญ่อะวันนี้
16 8
เอาใหม่ไหมลงไปใหม่ไหม
ไอ้เหี้ยกูเนี่ยลงไปใหม่เหี้ยตอนลงไปเอ๊ะจริงๆกูน่าจะ
ใช่ไหม
ไอ้พี่
ปั่นเลยไปเลยบอกว่า
ตอนแรกน้องมันบอกพี่เป้าเดี๋ยวเหลือวอร์มอีกเส้นหนึ่งผมดู ผมขึ้นมาโลนึงแล้วกูไม่ลง
แล้วกวาดพี่เปาเอ้ยพี่เปาบอกเลยไปเลย
พี่ตอนมันเด้งๆขึ้นไหนวะตอนเฟรมมันทำเส้นอะ
อ่า
เฟรม400เขาเรียกวอร์มบอกว่า
อ๋อ ตอนที่ดึงขึ้นไปสูงๆแล้ว
ไอ้ เฟรมมันก็ซอยๆนี่กูว่า
ปล่อย โอ้โห
เฟืองกูว่าหมดแล้วนะ
ที่แบบเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเฟรม warm ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวกูช้าก่อนแล้วกูรอเฟรมลงมาแล้วค่อยลงไปเว้ย
แต่พี่อ๋อแต่พี่สุ
มั่นใจเต็มที่ไว้
ก็วนลงไปเหมือนกัน
กูน่าจะได้สัก 3-4 นาทีแล้ววะ
ไม่ช่วงโลแรกมันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงแต่พอมันรู้สึกมันสะสมมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ยสุก็วนตามลงไปด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ โคตรพลาดเลยไม่น่าเลย
แล้ว เปียกแล้วมันก็มีความคิดที่เทียบผมเฮ้ยเราขี่เบา
โอเคมาสรุปกันเล็กน้อยนะฮะสำหรับการได้ปั่นตามน้องเฟรมขึ้นเขาเขียวนะเอาจริงนี่ถ้าเกิดเป็นการแข่งขันแล้วก็พวกผมแม่งน่าจะโดนจับ DNF ไปเลยไม่ก็ เขาเรียกว่าไงดี เข้าเป็นกลุ่มสุดท้ายอะไรแบบนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นบุญตีนแล้วกันนะที่ได้ปั่นตามน้องเฟรมนะฮะช่วงนี้ก็ เก็บตัวเตรียมแข่งขันซีเกมนะฮะ ก็สำหรับ Road Race ซีเกมนะฮะประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงนะจะเริ่มในวันที่ 16 แล้วก็ 17 ธันวาคมนะครับยังไงก็ติดตามข่าวจากในเพจของสมาคมจักรยานได้นะฮะก็จะมีการแข่งประเภท ปั่นจับเวลาแบบทีมแล้วก็ปั่นจับเวลาบุคคลด้วยซึ่งก็จะมาขึ้นที่ เขาใหญ่นี่แหละ แต่ว่าที่เป็นแบบประเภท road race หรือว่าเสือหมอบก็คือเส้นชัยจะจบบนยอดเขาเขียวนะครับ ช่วงนี้พวกทีมชาติเนี่ยเขาก็จะมาเก็บตัว จริงๆเขาเก็บตัวกันนานแล้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่เดือนอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมาซ้อมที่เขาใหญ่กันเป็นหลักนะครับ ใครที่มาปั่นเขาใหญ่บ่อยๆ ผมว่าน่าจะมีได้เจอน้องๆทีมชาติบ้าง แล้วก็อาจจะ ได้ปั่นด้วยกันหรืออาจจะสวนกันไปมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขานักกีฬาทีมชาติไทยประเภทจักรยานนะครับผม มาสรุปของผมเองตัวเองนิดนึงคือปั่นครั้งนี้เนี่ยเหมือนตอนที่แข่งที่จีนครับ ก็คือว่าพยายามตามคนที่แข็งแรงกว่า แล้วก็ตัวเราก็พังไปก่อนนะครับ แล้วพอเราพังปุ๊บ เราฟื้นไม่ทัน ร่างกาย recover ไม่ทัน ขากลับมาสดไม่ทันนะครับ คือมันพังไปเลยนะครับ ก็ได้แค่ประคองตัวปั่นไปเรื่อยๆนะ ที่จริงเนี่ย ถ้าผมอยากจะได้ PR คือผมทำไว้ประมาณ 25 นะ ผมไม่แน่ใจนะขึ้นเขาเขียว คือถ้าผมจะทำ PR เนี่ย ผมควรที่จะปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะ ระหว่างที่เฟรมเขา warm แล้วเขาลงไปสตาร์ทใหม่ตอน ที่ขึ้นเขาเขียวนะครับ แล้วก็รอจังหวะ เฟรมขึ้นมาแล้วก็ ผมถึงตรงไหนไม่รู้อะแล้วผมก็ค่อยไปตามจี้ตูดเขาผมว่าแบบนี้อาจจะมีลุ้นทำ PR แต่ว่าพอไปซัดตามเขาแต่แรกคือ มันแบบเขาเรียกว่าคนละตีนของแท้ครับคือห่างชั้นกันเยอะเกินไปอ่ะก็เป็นการระเบิดทำลายตัวเองให้ไส้แตกเล่นๆไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ โอเคก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ถือว่าได้ปั่นอย่างเต็มที่นะ มาเขาใหญ่แล้วก็ปั่นขึ้นเขาเขียวด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับลงไปข้างล่างผมก็จะหาโซดาเย็นๆสักขวดอย่างโซดาสิงห์นะฮะมา refresh ให้ร่างกายตัวเองเติมความสดชื่นสักหน่อยนะครับ โอเค ใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็เข้ามาแสดงความเห็นกันไว้นะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์หรือถ้าช่วยแชร์กันไปก็จะดีมากๆนะฮะ ยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ